คือวันนี้ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่พี่น้องจะตัดสินใจ ไปหย่อนบัตรลงคะแนนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึง ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมถือได้ว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย เพราะว่า เราเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เราเลือกตั้งเพื่อเลือกรัฐบาล เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี ดังนั้น พรรคเพื่อไทยนะครับ เราต้องยอมรับว่า เป็นพรรคการเมืองที่เคยสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ สามารถที่จะ ดำเนินการตามนโยบายทุกนโยบาย ที่ได้ให้คำสัญญากับพี่น้องประชาชน พรรคเพื่อไทย เราพูดได้เต็มปากเลยว่า เป็นพรรคการเมืองของพี่น้องประชาชน เป็นพรรคการเมืองของคนภาคอีสานเพราะว่าทุกครั้งที่ พรรคเพื่อไทย ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลบริหารบ้านเมืองนั้น ทุกรอบ คนอีสานบ้านเราหรือคนรากหญ้าทั่วทั้งประเทศ สามารถลืมตาอ้าปากได้ดังนั้นนโยบายวันนี้นะครับ ที่ พรรคเพื่อไทย ได้นำเสนอกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็น โครงการนะครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าเป๋าตังนะครับให้กับพี่น้องประชาชน สามารถจับจ่ายใช้สอยในรัศมีไม่เกินสี่กิโลเมตรในระยะเวลาหกเดือนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้ผมถือว่าเป็นนโยบายที่ชาญฉลาดมาก ทำให้เกิดความเสมอภาคทุกคนที่เป็นคนไทย มีบัตรประชาชน ก็จะสามารถได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อายุ สิบหก ปีขึ้นไป แล้วก็ในเรื่องของ พี่น้องประชาชนแต่ละครอบครัวที่ มีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาท เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ก็จะ สนับสนุนพี่น้องประชาชนนะครับ โดย สนับสนุนให้ทุกคนได้มีรายได้ ครอบครัวละ สองหมื่น บาท ตัวนี้ก็ถือเป็น สิ่งที่ จะเพิ่ม ขีดความสามารถในการซื้อให้กับพี่น้องประชาชนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับ เพื่อไทยจะดำเนินการปราบปรามยาเสพติด ให้เห็นผล ภายในหนึ่งปี เพื่อคืนลูกหลานสู่อ้อมกอดของพ่อแม่อย่างอบอุ่น อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญพร้อมทั้ง ใน เรื่องของอาชีพของพี่น้องประชาชน ซึ่งคนนครพนมนี่มีอาชีพทางภาคการเกษตร เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน วันนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล แน่นอนที่สุดนะครับ ราคายางต้องสูง ราคาข้าวต้องสูง พืชผลการเกษตรทุกชนิด จะต้องราคาสูงและปุ๋ยซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตจะต้องราคาถูก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อไทยเคยทำมาแล้วและเคยทำสำเร็จมาซึ่งพี่น้องประชาชนก็รู้ อีกทั้ง วันนี้นะครับ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนในเรื่องของค่าไฟแพง ค่าแก๊สค่าน้ำมันแพง ถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล ยืนยันได้ว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยได้ประกาศนโยบายชัดเจนว่า จะ ดำเนินการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนลงเขาเรียกว่าน้ำมันลด ค่าไฟลด ค่าแก๊สลด ในทันที ที่เพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนะครับภายในปี เจ็ดสิบ แรงงานขั้นต่ำต้องไม่น้อยกว่าวันละหกร้อย พร้อมทั้ง เงินเดือนของ ลูกหลานที่จบปริญญาตรีนะครับจะต้องเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน มันก็จะ ทำให้ เพียงพอในการดำรงชีพนะครับของลูกหลานเราที่กำลังเติบโตขึ้นมา ก็อยากจะฝากพี่น้องว่า สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ เข้าคูหานะครับ พากันไปลาออกจากความจน ให้พี่น้อง ได้เลือกพรรคเพื่อไทย แบบแลนสไลด์ คำว่าแลนสไลด์ก็หมายความว่าเลือกทั้งคนทั้งพรรคนะครับเขตเลือกตั้งที่สี่ บัตรสสเขตณพจน์ศกร สีม่วงเบอร์หนึ่ง แล้วก็บัตรพรรคนะครับบัตรสีเขียว เบอร์ยี่สิบเก้า ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ เลือกตั้งครั้งนี้ เราเลือกตั้งเพื่ออนาคตของพี่น้องประชาชน เพื่ออนาคตของลูกหลานพี่น้องประชาชนก็ขอให้พี่น้องได้เชื่อมั่น ต่อพรรคเพื่อไทยว่า วันนี้ทางออกของประเทศ อยู่ที่พรรคเพื่อไทยที่จะนำพาพี่น้องประชาชนไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งกับขอบพระคุณอย่างสูงครับ